สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับวันนี้จะพามาชมสมเด็จในตระกูลทองอีกหนึ่งชนิดนะครับนั่นคือสมเด็จ ทองนพรัตน์นะครับ รัตนะแปลว่าแก้วนะครับดังนั้นจะต้องมีมวลสารที่เหมือนคล้ายๆผลึกแก้วนะครับ อยู่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อเขียวสวยงามมากนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับรู้สึกจะมีแก้วอยู่แล้วก็มี ผมไม่แน่ใจเป็นเหล็กไหลหรือเป็นอะไรนะฮะดำๆเดี๋ยวจะซ้อนกล้องให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันชัดๆนะด้วยการขยายกล้องแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะเห็นแก้วใสๆไหมเนี่ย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 เม็ดเนี่ยเม็ดใสๆเนี่ย นะมีแก้วใสสองเม็ดสามเม็ดเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น อ่า น่าจะเหล็กไหลหรือเปล่าต้องลองเอาแม่เหล็กมาดูดดูนะครับ ทีนี้การใช้แม่เหล็กดูดเนี่ย พวกเนื้อเหล็กไหลไพดำเนี่ยบางทีของเก๊เขาก็พัฒนานะครับเขามีตะปูอยู่ข้างในสองตัวเลยคุณใช้แม่เหล็กก็ดูดตึ๊บเลยแหละนะครับ พระไหนดังใครบรรยายแล้วดังใช้ใช้แม่เหล็กดูดติดอะไรเงี้ย พระเก๊ก็เริ่มมีกรรมวิธีทำให้คุณดูดแม่เหล็กได้ <laughs> ถึงบอกไงมันยากเย็นแสนเข็ญที่คุณจะเจอสมเด็จแท้ๆเนี่ยนะครับ คุณจะเชื่อใครก็ลำบากอีกนะครับก็โดนต้มโดนลวงโดนเนี่ยล่อหลอกโดนอะไรก็แล้วแต่ นะ สำหรับอังรายก็เป็นเศรษฐีก็เสียเงินหลายสิบหลายร้อยนะ อ่า ไปเช่าพระเก๊มาใส่คอนะก็เป็นแค่ค่านิยมนะครับที่ปั่นกระแสกันขึ้นมาสร้างตำราตำหนิกันขึ้นมาแต่พระนั้นไม่มีพุทธคุณนะครับนี่ผมไม่ได้พูดแต่ปากนะสิ่งที่ผมพูดพูดเนี่ยผมพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ได้เพียงแต่ว่าคุณไม่ยอมลองมาพิสูจน์กันเองนะครับจากคลิปที่แล้วให้คุณไปดูคอมเมนต์ลูกศิษย์ผมดิ นะบอกคนลุก ขึ้นถึงหัวเลยนะพลังงานวิ่งขึ้นถึงหัวเขาเลยนะดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกเนี้ยหลายคนก็มายืนยันนะครับแต่ว่า หลายท่านก็ไม่เชื่อเพราะมันเป็นวิธีที่เหนือ เหนือมนุษย์เหนือธรรมชาติที่ทำได้นะครับก็คือต้องเป็นคนที่ฝึกในญาณสมาบัติมานะครับก็ผมก็ ฝึกกสิณไฟมา สิบกว่าปีอ่ะจนเป็นตำแหน่งเป็นอาจารย์ธรรมของสายนี้นะสอนการทำกสิณไฟ ล้างตัวกุศลเหมือนกสิณไฟวิปัสสนานะครับ ก็เนี่ยเป็นมูลเหตุที่ทำให้ผมแตะถ่ายพุทธคุณได้ไม่ใช่มามั่วโมเมพูด ว่าแล้วไม่มีเอ่อไม่มีเหตุผลไม่มีปัจจัยที่ทำให้ทำได้นะครับปัจจัยที่ทำได้ก็บอกไปแล้วนะครับสวยงามเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าองค์นี้อาจจะมีการใช้ช้ำมานะครับก็เลยไม่สวยเท่าไหร่นะครับ